สวัสดีครับ EddieR Journey
In 2.1 miles, take the exit to merge onto I-680 North.
วันนี้ เราจะไปที่ Lake Pittbury วันนี้มีหลายครอบครัวแล้วก็มีครอบครัวเราแล้วก็เพื่อนบ้านเยอะแยะเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้แบบว่า privacy นิดนึง เพราะเราไม่ได้ขออนุญาตเขา เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ก็ยังไง เจอกันที่ Lake Pittbury ครับ
เราเดินทางขึ้นเหนือ โดยใช้สาย 101 North มุ่งหน้ายูไคอา เราออกเดินทางจากซานฟรานซิสโก ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ระยะทาง 181 ไมล์
ตอนนี้เรามาถึงจุดนัดพบของกรุ๊ปเราแต่ว่าเรามาเจอร้านผ้ามัดย้อม Tie Dry ผมจะแวะเข้าไปดูหน่อยครับ
Work ไหม
สวย
เท่ดีนะ
ของ Made in ที่ไหนเนี่ย
ไทยแลนด์
Made in Thailand เนี่ย
จริงเด้ เฮ้ย ได้อยู่
ช็อปเสร็จแล้วเรามาอุดหนุนสินค้าของคนไทยนะครับ เพราะทั้งหมดในร้านก็ Made in Thailand
เมื่อเจอกรุ๊ปเรา เราก็เริ่มเดินทางกันต่อ
เรา
นี่คือทางเข้า
เมื่อกี้เราเข้าทางลูกรังมาตอนนี้ออกมาจากทางลูกรังแล้วมาเจอกรุ๊ปของเราอยู่ข้างหน้า เขาจอดรอเราอยู่ครับ ก็ลุยอยู่ทริปนี้ ครั้งหน้าก็ไม่รู้จะยังไงต่อ
คือทางที่เราจะไปแคมปิ้งนะครับ
นี่ทรหดมาก
ดูความลุกลัง
ความลุกลังใส่เลือดหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่เลื่อนยังอยู่
อันนี้ ซากออฟโรด ออฟโรด นี่
นั่นมองลงไปก็เป็น
ซากออฟโรด นี่ โหลดของถึงเวลาโหลดของ
อันนี้วางไว้ข้างหน้าก่อนลูก อันนี้หาดเรา โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้ หนึ่งเต็นท์นะครับ ลุมกันขนาดนี้หนึ่งเต็นท์ อ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
อะไรนะ เดี๋ยว
อันนี้อีกหนึ่ง
ระวังหักนะลูกระวังคนเดิน
อ้าว นี่อะไรเนี่ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฮะ เอ็ดดี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลัง
เด็กสร้างบ้านในนี่เด็กสร้างบ้าน
กางเต็นท์ ป้าช่วยจับฝั่งนู้นหน่อย
ว้ายครบเด็กสร้างบ้าน
อันนี้เหลือมาเนี่ยของเอสหรือเปล่า กำลังจะเดินไปที่ lake จากที่เราพักฮะ บุกป่าฝ่าดงมากทริปนี้ เดินมาสักพักแล้วก็มาเจอ lake ครับ
เนื่องจากปีนี้แคลิฟอร์เนียไม่มีฝนตกมากนัก แถม Lake Pittbury ยังต้องปล่อยน้ำลงไปข้างล่าง Eel River ทำให้ Lake Pittbury ดูแห้งแล้งกว่าปกติ
It's time for dinner ครับ ตอนนี้อยู่ ข้างกองไฟ กำลังง่วนกับการทำอาหารกันอยู่เลย นั่งรอกันก่อน
สามัคคีดีกันจังเลยนั่นแหละแคทนั่นแหละแคทเก่งมากอีล่า
ด้วยความอยากกินหมูกระทะ เอาหน้าลนไฟ
อีกจ้วงอีกจ้วงเดี๋ยวก่อนอีกจ้วงก่อน เก่งมากอีล่าอีล่าเก่งอีล่าเก่งได้ถ้วยรางวัลไป เกิดเกิดเกิด
นี่คือกิจกรรมรอบกองไฟ
Good morning ครับ นี่ยังไม่มีใครตื่นเท่าไหร่ ออกมาผิงไฟตอนเช้า ดูวิว โคตรสงบเลย เดี๋ยวทำ coffee ก่อนครับ เรามาถึงน้ำแล้วครับ
เพลงเลย
เรากำลังจะมาไม่เป็นไร เรากำลังจะไปพายเรือแล้วฟังเพลงในรถ
อ่านไหมมาก่อน
ชื่อ ชื่ออารมณ์ นี่เรากำลังจะเอาเรือลงครับ ต้องใส่ลมก่อน สวยเล็กเล็กสวย ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ หลังจากเล่นแพและบอร์ดมาทั้งวัน ก็เราก็เริ่มเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวออกเดินทาง ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็ ขอบคุณเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของที่ที่ อำนวยความสะดวกทุกอย่างแล้วก็ แนะนำสถานที่สวยงามอันนี้ฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ EddieR Journey บ๊ายบาย